จ้ะปู
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดพี่น้องโอ้
เอาหนึ่งเปียกูกับผม
เออ
สายตาคือกันเลยก็ไม่
ปูเห็นหนึ่งแปดบ่ค่ะ
เห็นหนึ่งแปดเด้อพี่น้องฟังไปพี่น้องเห็นอ้
โอ
ย่างนี้ก็จะเป็นหนึ่งแปด
ดีครับ
อ่าว่าเสื้อก็ให้แอดมินแต่ละแอดมินมาซองมึงนะ
ตรงกันครับ
อ่าจ้ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าพี่อยู่ทางด้านพี่เพิ่นบอกปู่เนาะ
ครับ
โอ้อยู่
บ่บ่ได้อยู่
อืม
ทางหลัง
ต่ำ
ครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตามจะเป็นหนึ่งแปดกันปู
ค่ะ
เออเพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่าอยู่พี่พ่อกับยางมานี่ก็ไม่เห็นเลขหนึ่งแปดอยู่เห็นบ่นี่
กับพระเยซู เออครับเอาสาธุ
จ้า
หนึ่งแปดสวยๆพี่น้องเข้ามาดูได้เลยนะนี่นะ
นะครับเด้อ ครับพอดี
ค่ะ
จ้า
ครับ
ทางช่องทุกๆช่องเอาเปลี่ยนกันเข้ามา
จ้า
เขากับเลข
จ้า
อ่าเด้อ
ปูครับหนึ่งแปด
อยู่อยู่
เออ
กับหนึ่งสี่
แขน
เด้อแล้ว
นะครับเด้อ
บ่ค่ะปู
ปู่สิซื้อขนมนมเนยมาให้เด้อลูกเอ้ย
ค่ะ
ดอกสิบแปดอีหลี
สาธุสาธุ
กุมารสองนะคะเนาะบอกปูว่าอยู่ทางพี่
อืมกุมารสองกุมารสองไป
ขออนุญาตเด้
เด้อค่ะเด้อ
เออเข้าไปพุ่นเพิ่นบอกปู่ไปพุ่นเด้เนี่ยเห็นบ่น่ะอยู่บ้านไรเพิ่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
อน้องกุมารเลย อู้ปาดโตบักใหญ่เลยพี่น้อง
เห็นบ่แม่นบ่บาดนี่แม่นของปู่ว่าบ่บาดนี่
แมนแมนค่ะ โตบักใหญ่เลย
อืม
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับต่อไป
ค่ะพี่น้อง FC
อืม
นะครับเด้อ
เอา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 บัดนี้เอาทางช่องผู้นาคก็สิ
หนึ่งแปดเด้อจ้าเด้อสำหรับปูนาคเบิ่งไห้นะจ้าเนาะ
ลงมาข้างล่างให้ให้แอดมินแต่ละช่องขึ้นไปเบิ่งก่อนเพราะว่ากุมารสองบอกพ่อว่า
อืม
ไปจะเบิ่งอยู่แขนพุ่นเด้อไปเบิ่งอยู่ทั้งแขนอยู่สูงสูงๆพุ่น
เพราะว่าครับว่าเมื่อกี้ผมกับพี่บอมคู่ก็เห็นเป็นหนึ่งแปดแต่เห็นจุ
โอ้
เออ
ขาครับ
บ่
นั่นล่ะเด้อเอาเห็นเป็นหนึ่งแปดแล้วเนาะพี่น้องป้องไปเพิ่นเพิ่นเลิศสุผู้สุคน
ค่ะนี่เด้อค่ะหนึ่ง
อ่า
ครับหนึ่งแปดกับกับเขากับ
แปด
อืม
แนวทางตัวเลขปู
แม่น
เออเขา
ที่แปดที่สี่
แม่น
ครับแนวทางตัวเลขอ่าที่ไปที่ไปเซียมซี่อยู่พระธาตุเชียง
ที่สี่
แคปหน้าจอไว้เด้อ
ชุ่มได้อลูก
แล้วก็เบอร์เบอร์
ค่ะเด้อกับ
มาตัวนี้
ไม้เลขไอ้
ตรงกับที่ปูนาคไป
จังเลยพ่อซื้อไว้แล้ว
อืมหืม
เสียงเซียมซีอยู่
เลขกันคิว
วัดเซิงซุ่มเด้อค่ะ
คิว
ไฟฟ้า
เด้อ
ไฟฟ้าเบอร์สิบแปดอีก เมื่อคืนนี่เลขประทัดกับแปดหนึ่งเก้า
ค่ะ
แม่น
แมน
เก้าหนึ่งแปดกับกลับมาคือเก่า
ครับ
ลูกเอาพ่อสอลูกไปใส่ขันให้ปูเป็นบ่ไฟใหม่พอดี
โอ้ โอ
นี่แหละครับ
หนึ่งแปด
อันนี้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ
้ยอันนี้อันนี้
ไปถ่าอาจารย์พยัก
กุมารสองบอกว่า พอจะมาเบิ่งตำพุ่นขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงพุ่นอยู่แขน
อาจารย์พยักสิถามให้ว่าไปเกาหลีสิได้ไปบ่
ขอให้มีโชคครับมี
ลูกพุ่นเลย
ไปอยู่ใกล้ๆเรา
สามหก
อ่าก็เลยว่าอ้าวอ้าวอ้าว
สี่สิบแปดนั่นแหละครับเขา หยิบไว้เลย
อืม
ไป
ครับ
ค่ะขออนุญาต
เลยเห็นเลยหนึ่งแปดเต็มๆ
สามหกหนึ่ง
เด้อกุมาร
พี่น้องขึ้นไป
สี่
สอง
ดูได้เลย
หนึ่งแปด
นะผู้นาคผู้ใดเบิ่งคลิปผู้นาคเห็นแล้วซูมไว้แล้วก็แคปหน้าจอไว้
อืม
ผมจะพา
เด้อพี่น้อง
อืม
อ่าป้องไป
ต่อไปเดี๋ยวแอดมินกับเซียมไส้จะพาไปเบิ้งไกลๆ
เออนั่นแหละเอาเข้าไป
อืม
นะครับเด้อ
เบิ้งกันไปเบิ้งซึ่งผู้นาคเห็นนะเด้อเอาเอาเด้อกุมารสองเอ้ย
ครับวันนี้ ที่
หันออกหนึ่งแปดนี่ลีพอสิซื้อน้ำเขียวน้ำแดงกับเค้กมาให้
ครับ
นะเค้กมาให้เด้ออืม
ชัดเจนค่ะพี่น้องค่ะชัดเจน
ว่าผู้นาคทำอะไรต้องชัดเจนตัว
แต่ชัดเจนเลย
อ่าเพราะว่าเห็นเห็นแล้ววันนี้บังเอิญว่ามันถือกันกับตัวนั้นซ้ำนั่นเลยเนาะ
ที่ปูไปเซียม
จ้า
อืม
ซี่อยู่ประถาดเชิงชมมั้งครับ
ไปเซียมซี่อยู่ประทัดจึงช่วงไปได้สิบแปดเนาะเลขประทัดเมื่อคืนเนี่ยก็ได้แปดหนึ่งเก้าเนาะ
อืม
อ่าเห็นบ่มันอัศจรรย์บ่ซั่นเอามันสิเป็นบัดนี้เลขกันบัตรนั้นคิวไปเสียค่าไฟฟ้าก็
สิบแปด
อืม
18ว่าอะไรมันจะขนาดนั้น
อืม
เอา
เข้ากันทุกอย่างเลยบอกปู
เข้ากันทุกอย่างเลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวครับขอ
อาจารย์
ฟังไป
อนุญาต
ให้อาจารย์เกษมใส่มาส่องค่ะบัดนะ
โอ้ย
อืม
เอาเอาเอาดีใจดีใจนำ
สาธุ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 นะครับเออ
อ่าผู้แห่งย่านเลขหลายตัวอยู่
เอาปูมาสองเอ
อ่าเอามาแล้วเขาเป็นตัวเดียวเอาเขาไปเบิ้งลูกเขาไปเบิ้ง
้ย สาธุ
แล้วบอกพี่บอกน้องเขาแคปหน้าจอไว้
นี่นะครับนี่
เลข18เมืองเครื่องอยู่ไรนั่นน่ะ
เห็นบ่ครับนี่เห็นเห็น
อ่า
เห็นชัดไหมครับ
ชัดชัดสวยพร้อมงามพร้อมเด้อพี่น้องพ้องไปเออตัวบักไงเลย
โตบักไงเนาะปูเนาะ
เห็นบ่ครับ
เห็นบ่ช่องเจ็ดตัวก็เห็นอยู่แม่นบ่
เห็นค่ะโตบักไงเลยสิบแปด
อ่า นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้วเห็นบ่เป็น
นี่นะครับนี่เห็นบ่ครับ
ตัวบันเริ่ม
จังซั่น
เห็นบ่
เลยตัวบักไง
อ่าตัวบักไงตัวบ่เริ่มเลยเด้อพี่น้องพ้องไปเด้อ
อ่าแอดมินสิให้พ่อแม่พี่น้องส่องน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะหา
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้ว เห็นแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ทุกผู้ทุกคนแล้วบัดนี้ผู้นาคก็สิขออนุญาต ขออนุญาต
ครับบางท่านก็เห็นเป็น
ถ่ายคลิปเพื่อที่ที่ติดตามกันเป็นทั้งวัด
เอานะครับเอา
อืม
เอาบางท่าน
เฮา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เห็นเป็นจังได
เฮา
เด้ออันนี้
เอาอาจารย์เกษมเรากำลังซองพี่น้อง
พี่น้องป้องไป อ่าบ่ท่านเคยเข้ามาเบิ่งกะโอ้ระวังระวังเด้ออาจารย์
สองน้ำกันแน่
อาจารย์เดินนาก่อน
ครับสาธุสาธุ
อาจารย์
เอา
นะครับ
พยัก
มาส่องส่อง
เดินนาก่อนเดินนาก่อน
อาจารย์พยักเห็น
อาจารย์พนักกำลังถอยรถเอาเอ่อกุมาร
สามเก้า
อืม
ชัดชัยพี่น้องโอ้กุมารอ่ะ
แม่คู่เห็น
อ่าพยัคฆ์นำ
ครับผมเอาชัด
เอออาจารย์พยักเห็น
ชัย
บ่ครับชัดบ่
สามเก้ากับสามหก
พยัคฆ์นำชัยว่า
แม่คู่เห็น
แต่ ปูนาคเห็นเป็น
ขออนุญาตบัตรคำ
สามหกตัว
หนึ่งแปด
พี่น้องของ
เดียว
นะครับ
ฝ่ายเห็นตัวเลขแล้วเด้อ
โดดโดดๆ ปูนาคเห็นอยู่
หนึ่งแปดนะครับ
อ่าคลิปนี้ผู้หน้ากา
ข้างเทิงเป็นหนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะ
ขอให้พี่น้องมีโชค
สาธุสาธุนะครับ
ก็ไม่
มีหมาน
เอาแค
แน่
อ่าไปหาหยิบลอตเตอรี่
ปไว้นะครับเด้อเอาให้แคปไว้
หนึ่ง
ไว้ผู้ละใบ
แคปไว้
แปดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
สองใบอย่าลืมว่า
ให้แคปไว้
FC
ปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
หลาย ๆท่านมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะเด้อ
ปู่นาคสนับสนุนให้ไป
หนึ่งแปดเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เจ
เอาครับผม
ซื้อ
ตู่ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลคือลอตเตอรี่เด้อพี่น้องฟังไป
สาธุ
ครับ
เอา
สาธุ
สาธุ
ขอ
เด้อค่ะเด้อขอให้
สาธุนะครับ
ให้โชคดี
สุขๆมัน
มีชัยถูก
เดี๋ยวนะครับเห็นชัดไหมครับ
ๆร่ำรวยรวย
หวยรวยเงินทอง
นี่กุมารสองเด้
ถูกหวยรวย
อ่า
อกุมาร
เบอร์กัน
พี่น้องทั้ง
สอง
สุขุ
หลาย
บอก
สุคนทั่วหน้า
ให้ได้กินให้
อ่า
ทั่วตา
ได้สร้างให้ได้
พี่น้องทุก
ขอให้
ขายให้
ท่านนะครับ
มายกช่องของเจ๊
ได้แปลง ให้
เห็นเพิ่นได้
ตู่
มี
มีหนี้มีสิน
พารวยนะจ๊
อ่าโชค
แน่
ะ
มีชัยทั้งหลายเปิ
ให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับเห็นเพิ่นเห็น
ดเปิดเด้อเด้
ทั่วไปทั่วโลกนะครับมาขอโชคขอบารมีครับกุมารครับกุมาร
อพี่น้องป้องไปของเราทั้งหลายก็ได้เอา
จ้าสิบ
สอง
สำหรับคลิปนี้
แปดเด้อพี่น้องเด้อ
มานี่นะครับ
ผู้นาคอ่ะ
ปูนาคเห็น
นี่ครับ
อ่าขอกล่าวคำว่า
สิบแปดเนาะจ้ะเนาะสำหรับช่องของเจ๊
สวัสดีครั
ใหญ่พารวยจ้า
ครับอาสาธุ
บ
สิบแปดเนาะค่ะเนาะ
สาธุเด้อครับวัดนี้วัดอยู่ที่อำเภอทาบอครับ
แล้วก็
วัดเนี่ยก็ซื้อ
ปูนาคแม่คู่ก็
วัดดอนเขียว
วัดดอนเขียวนะครับ
เห็นสามหกจานพยักก็เห็นสามหกหก
อาจารย์ นี่เลยนะ
สามหรือว่าสามเก้าเก้าสามเนาะค่ะ
อ่า
อ่ะขออนุญาตหมาดค่ำเด้อจ้ะเด้อขอลงคลิปเนาะจ้ะเนาะ
อ่าค่อยว่ากันลูกค่อยว่าไป
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับวันนี้เลยเง่าสุดเลยครับวันนี้คือมาขึ้นมันก็สามชั่วโมง
อ่ะ
อืมแต่ว่าเสียโฆษณาได้อยู่ค่ะอาจารย์ไข่ก็โฆษณา
เอามาเบิ่งแม่ปูเพิ่นเห็นโตใดน้อบัดที่นี่อันนี้เป็นแม่คู่ของอาจารย์
กูนี่เห็นเป็น
จานหลอดเนาะค่ะ
หลอดเพิ่นเด้อจ้าเด้อพี่น้อง FC
สิบแปดตัวเดียว
ที่แปด
แปด
เพิ่
ตัวเดียวบ่ครับ
ตัวเดียว
นกำลังซอง
เมื่อเขาข้างพี่น้องก็เห็นน้ำกันพร้อม
ครับ
อืม
ไปทายไปเรื่อยๆก็ยังอยู่หัน
ความมีความรู้สึกว่าสิมั่นใจขึ้นหนึ่งกิจคืออีพอบอกเคยสัมผัสจังซี่ล่ะอืม
อืม นั่นละ อ่า ไปเบิ้ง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 อ่าพ่อพูดน่ะถ้าแรกบอกว่าผู้ใดก็เห็นแต่อยู่ขาเป็นบ่
จ้า
พ่อนางไอ้ทานจิตว่าพ่อพี่จะถึงมาไล่ลูกพี่เห็นบ่ท่านพ่อสิย่างขึ้นไปเฮ็ดหยัง
เอาเดี๋ยวเอาไหม ฟังปูเล่าเว้า
อ่าอยู่สูงๆพุ่นน่ะ
เพื่อความมั่นใจ
เออ
เป็นแปดหนึ่ง
จ้า
ถ้าที่แรกมาอธิษฐานจิตผู้ใดก็เห็นแต่อยู่ขาแม่นบ่
ค่ะ
วันนี้ผู้นาคก็เลยไปไหว้อธิษฐานจิตแต่กูมาแล้วนะกูมาแล้วคือเคยเก่าของเรื่องกูมานั่นแหละเนาะ
ค่ะ
ก็เลยซื้อกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าพี่พออยู่ทั้งสูงพี่ต้องอยู่อะไรลูกพี่อยู่ทั้งหลังพี่โอ้ก็
ค่ะบัดนี้
อืม
จะค่อยขึ้นไปเห็นก็ไปเห็นนี่บ่มันเครื่องจะเห็นหมดทุกคนนี่นี่
จ้าเห็นมาทุกคนอยู่
เห็นหมดทุกคนเลยผู้นาคว่านั่นแหละมันต้องเห็นชัดเจนแบบนี้อ่ามันต้องเห็นชัดเจนแบบนี้นะผู้นาค
จ้า เพิ่นได้ขออีหยังปูบ่
บ่บ่ได้ขออีหยัง
บ่
มีแต่ผู้ว่าขั้นถึกแล้วก็สิได้เอาน้ำแดงน้ำเค็มสมเอาเค้กมาถวายอ่าเพราะว่าเขาเจ้ามักเค้กกัน
อืม อืมแมนอยู่ปู
อืม อ่ากุมารกุมารสายนี้ทั้งนี้เขาจะมาเค้กกันเขาก็เอามาถวายตามนั้นแหละ
อืม
ขอให้ออกหนึ่งแปดจริง
ครับสาธ
สาธ
ๆเออ
สาธ
ุ
ุ
สุองหมองนี้หมองสิได้ไปสร้างกันหนึ่งแปดกันเลย
สาธุ
ครับ
อืม
จ้า
คือหนึ่งคือประธานเชียงชุ่ม
ค่ะ
จ้า
ครับ
พอผู้อธิษฐานไว้แล้วว่าถ้าออกหนึ่งแปดก็สิได้มาทำบุญน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยหลายตามกำลังศรัทธาของเฮา
จ้าปู
ค่ะ
คันออกสิบแปดลิก็สิได้มาหากุมารสอง
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าเนาะเอาตามนั้น ถ้าว่าถ้าใครไม่เชื่อแคปหน้าจอไว้ดูไปดูขึ้นมาก็ได้นะ
จ้า
ค่ะปู
อ่าซ้ำซากเพิ่นยังอยู่บ่ทันหายดอก
ค่ะ
บ่หายดอกค่ะเบิ่งแล้วบ่หาย
บ่หายจนกว่าเลขสิออกกูว่า
จ้า
ค่ะ
อ่าเรียกออกแล้วเขาสิหายเผลอๆบ่หายคืองวดนั้นต่องวดอีก คือกุมารชัดชัยนั่น
แม่น จ้า
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่เอาเห็นบ่นะนายปู่เห็นไหมล่ะลูก
ฮะ
อะไร
นี่จ้ะ
ชอบกับไปหยิบครับลอตเตอรี่ครับ
อ่าเห็นตัวไหนนั่นแม่
มีสามหก
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
มีหนึ่งแปด
ห้า
เอา
หนึ่งสี่นะครับเด้อ
เจ็ดนะ แม่ปูเห็นห้าเจ็ดนี่มันบุญไผบุญมั่นตาไผตามั่นพี่
เอา
บ้านสอง
น้อง FC
แต่ว่าสำหรับอยู่แขนก็ยังอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง
เป็น พี่ชายของอาจารย์ชัดชัย
ค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปส่องเบิ่งใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ อาจารย์พยัคฆ์ครับจะได้มา
เข้าไปส่อง
อืม
พอเด้อ
กับครูบ้านนะครับ
อืม
ครูบ้านองค์แรก
เอาให้ เบิดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้โชคให้มานเด้
เมื่อครูองค์แรก ครูบ้าน พยัคฆ์พรชัยวันแรกมาเจอกันนะครับที่ร้านข้าวอาจารย์
อกุมารสองเอ้ย FC พรพารวยสู่พารวย
ขอบคุณขอบคุณนะครับทุกท่านที่มารับชม
ให้โชคให้มานแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะ
เกษมชัยใจของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เดี๋ยวเจโตสิพาพี่น้อง FC เข้าไปซองไม้ค่ะ
คลิปหน้าติดตามคลิปนะครับ ผมโต้เกษมชัยนะครับ
อืม
รอก่อนสักครู่
ค่ะ
ID ไลน์ครับเบอร์เดียวกันครับ0 9 2
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อสิได้ให้เกโตเกใหญ่เพิ่น
4
ทูบทูบทูบไม่ข้อ
มาส่อง
กันแล้วกัน
ไม่เสีย
0 9 2 8 7 4 8 4 5 7 โชคดี
หาแต่เบิ่งไกลเด้แม่ปูอยู่ข้างล่างก็มีที่สิบแปดนั่น
มีความสุขกันทุกท่านนะครับแล้วเจอกันไหมครับ
อืมนี่ตีตู้นี่ตีว่าโอ้บ่ได้ตีโอ้โทษโทษหลายๆโทษหลายๆค่ะ
แน่ ไปซี่เฮ็ดหยังคนเห็นเห็นพอแห้งแล้ว
ตีเอาขออนุญาตบัตรคำโอ้โทษหลายๆโทษหลายๆ
โอ้ย อยู่ข้างล่างก็ยังโตเดียวกันกับปูเห็นเนาะ
อ๋อ นี่เด้อค่ะพี่น้องยกขานี่เด้อค่ะ
กำลังเอากุมารขึ้นรถเดี๋ยวพาพี่น้องซองแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นกำลังเอากุมารขึ้นรถ
ค่ะอ๋อบัดนี้เอาให้เจใหญ่เพิ่นซองค่ะบัดนี้
เด้อ เจ๊ใหญ่สิเข้าไปแล้ว
โอ้
พระอาจารย์ถูก
ค่ะรอบๆนี่มีแต่ต้นตะเคียนเบิดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
ต้องขึ้นมาลูกไม่ต้องขึ้นมา
ค่ะนี่มันกล่องกุมารเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ไปอยู่ข้างล่างลูกไปอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับผม
อืมกล่องกุมาร
นั่งเฉยๆ นั่งลงเฉย
ลงไปข้างล่างลูกจะขึ้นมาทำไมล่ะเดินทั้งปูเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ต่ำต่ำเพิ่นเด้อ
ลงมาลงมา
จากสองนี่สองสองครับสอง
อ๋ออันนี้อันอันนี้คือไหนได้
ยังครับ
อันนี้นักด้วยใหญ่
อืม
ว่างเลยปู่เพราะว่าจานที่เอาใหญ่ขึ้นก่อน
ตัวอาจารย์อยู่วัดนี่บ่
ครับองค์หนึงอยู่นี่ครับเหลือองค์หนึงอยู่ดอนเขียวครับ
อยู่บ้านอยู่บ้านจาน
นั่งนั่งในวัดอาจารย์
ฮะ
นั่งในวัดอะไร
แม่นเบิดครับ
ค่ะอันนี้อยู่วัดดอนเขียวเนาะอาจารย์เนาะวัดดอนเขียวท่าบ่อ
ครับผมดอนเขียวอำเภอทาบอครับ
อำเภอท่าบ่อเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้
ชื่อวัด ชื่อวัดดอนเขียวครับ
ชื่อวัดดอนเขียว
เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่
ๆเบิดแล้วบ่
ล่างล่างไงเบิดแล้วบ่
ค่ะอันนี้ก็ปกคลุมไปด้วย
ถ้าเบิดแล้วสิมัดนะครับ
ต้นตะเคียนนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
ผม
ต้นตะเคียน
กระเป๋าผมขึ้น
ขนมแล้วมากินขนมแล้ว
ผมลืมกระเป๋าผมนี่เนาะกระบนนี้
จ้ะเดี๋ยวนะมันได้อาจารย์ค่ะอันนี้ก็เป็นบริวารโอ้ยบริเวณ บริเวณรอบๆวัดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ บริเวณรอบๆวัดเด้อค่ะเด้อค่ะอันนี้เป็นต้นตะเคียนนะคะ
โอ้งาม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 
ยังบ่พอจังได้กันพ่อย่ำจังได้กันหนึ่งแปดเนาะพ่อเนาะ
อืม อืมหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะ
หนึ่งแปดหนึ่งแปดนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องกับทางทีมงานเนาะค่ะ เจไงเพิ่นก็ทายแล้วแล้วเนาะเจไงแท้อะไรแล้วแล้วแล้วติ
บ่สิอัน
เชื่อไว้
ตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
สิตั้ง โอ้ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมหนึ่งแปดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ แนวทางดีๆ เด็ดๆจากกุมารสองเนาะค่ะ พี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะลำลำรวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ